สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่งบทที่57ได้เวลาออกเดินทาง ในที่สุดก็ถึงวันออกเดินทางกลับบ้านไป๋เฟยหรงแจ้งมาแล้วว่าจะออกเดินทางเช้ามืดของวันนี้ ถึงแม้ว่าจะเร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้1 วัน แต่นางไม่มีปัญหาเพราะข้าวของทุกอย่าง คนของนางจัดเตรียมเอาไว้หมดแล้ว ดังนั้นไม่ต้องรอให้ใครมาปลุกเจ้าอิงวาก็ลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเรียบร้อยเตรียมตัวไปนอนต่อบนรถม้า ในอ้อมแขนมีร่างลูกชายที่ยังไม่ยอมตื่นนอนเพราะยังเช้าอยู่มาก นางดีใจที่ได้กลับบ้านสักทีต่อให้ที่นี่มีความสะดวกสบายแต่สำหรับนางแล้ว ที่ไหนก็ไม่เหมือนที่บ้านหลังน้อยของนางที่หวงหลินอยู่ดี ด้านนอกรถม้าคันเดิมมารออยู่ก่อนแล้ว หญิงสาวก้าวเดินไปยังทางด้านหน้าที่เป็นทางเดินหินกรวดอย่างระมัดระวัง เพราะตอนนี้ฟ้ายังมืดสนิทอยู่มีเพียงแสงจากคบเพลิงที่ติดเอาไว้ระหว่างทางเท่านั้น เมื่อมาถึงเจ้าอิงวามองเห็นว่า ตอนขามามีรถม้าไม่กี่คัน แต่ขากลับมีเกวียนเพิ่มมาอีก2 คัน ที่ส่วนมากจะเป็นของที่เจ้าอิงวาไปขนซื้อมามากกว่า ก็ที่จะยิ้มให้ไปเฟยหลงด้วยความเกรงใจไม่ได้ เพราะตอนที่ซื้อนางไม่ได้คิดว่าจะมากมายอย่างนี้นี่นา ต้องลำบากเขาแล้ว ให้ช่วยอุ้มไหม ไปเฟยหลงเห็นว่าเจ้าอิงวาหอบทั้งลูกชายแล้วยังห่อผ้าห่มผืนหนาอีกเขากลัวว่านางจะไม่ไหว จึงคิดจะช่วยแต่เจ้าอิงวากลับส่ายหน้าไม่ยอมให้เขาช่วย ขนาดสาวใช้จะช่วยนางก็ไม่ยอมเพราะกลัวว่าเขาจะตื่นอีกทั้งนางอุ้มมาตลอดทางแล้วเหลือแค่ขึ้นรถมาแค่นั้นนางยังไหวอยู่ ไม่ต้องเจ้าค่ะเดี๋ยวเขาจะตื่นเสี่ยวซีขึ้นไปจัดที่นอนก่อนจะได้ให้คุณชายไปนอนต่อในนั้น เจ้าค่ะนายหญิง เสี่ยวซีขึ้นไปจัดที่นอนเรียบร้อยก็ยื่นมือไปรับหวังอี้หลินที่นอนหลับสนิทอยู่มานอนด้านในรถม้า แล้วก็ถอยออกมาเพื่อให้นายหญิงขึ้นรถม้า เอาผ้าห่มเพิ่มไหมตอนนี้หิมะน่าจะตกหลายวันเดี๋ยวจะไม่สบายเอาได้ ด้านในมีผ้าห่มที่เอามาจากบ้านอยู่4 ผืน จากประสบการณ์ที่ผ่านมานางใช้ผ้านวมปูพื้นด้านล่างไปแล้ว3 ชั้น อากาศวันนี้หนาวกว่าตอนนั้นอีกเช่นนั้นคงไม่พอจริงๆ เช่นนั้นขอเพิ่มอีก2 ผืนแล้วกันเจ้าค่ะ ข้าขอเผื่อให้สาวใช้ของข้าด้วยได้ไหมเจ้าคะ ได้พ่อบ้านไปเอาผ้าห่มมาเพิ่มให้พวกนางคนละผืน ขอรับนายท่าน พ่อบ้านห่วงโค้งรับคำสั่งแล้วให้คนไปเอาผ้าห่มนวมมาส่งให้สาวใช้ของเจ้าอิงวา พวกนางก็เตรียมตัวขึ้นรถมาทันที ระหว่างทางเราไม่ได้ใช้เส้นทางเดิม ถนนจะดีกว่าตอนขามาเจ้ากับลูกคงไม่ทรมานมากนัก อ้าว มีเส้นทางนั้นด้วยหรือเจ้าคะ ใช่ตอนขามาเพราะความเร่งรีบเดินทาง ข้าจึงใช้เส้นทางรอบนอกไม่เข้าเขตเมือง แต่ขากลับเราไม่ต้องรีบเช่นนั้นแล้ว อีกอย่างข้ารับปากว่าจะพาเจ้าท่องเที่ยวเมืองอื่นตอนขากลับ ดังนั้นเราจะแวะพักทุกเมืองจะได้ไม่เหนื่อยล้ามากเกินไปและยังได้ชมเมืองไปในตัวดีไหม ดีมากเจ้าค่ะแล้วนี่ท่านหมอสืออยู่ไหนเจ้าคะ นั่งรออยู่ในรถม้าแล้ว เช่นนั้นเรารีบไปเถอะเจ้าค่ะ เจ้าอิงวายิ้มกว้างนี่ค่อยสมกับการเดินทางท่องเที่ยวหน่อย นางเองอยากจะเห็นวัฒนธรรมของคนในยุคนี้แต่ละเมืองแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันที่จริงหากมีโอกาสนางก็อยากเห็นความเป็นอยู่ของแคว้นอื่นเหมือนกัน แต่มันคงเป็นไปไม่ได้เพราะไม่ใช่เพียงแค่นางเป็นสตรีธรรมดา หากการเดินทางไม่มีคนคอยคุ้มกันเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่รอดปลอดภัยในยุคโบราณเช่นนี้ ไปเฟยหลงมองจนกระทั่งเจ้าอิงวาขึ้นไปบนรถม้าแล้วก็สั่งให้กู่ชิงมาประจำที่คนขับ ส่วนตัวเองไปขึ้นรถม้าด้านหน้าเพื่อนำขบวน จากที่ได้ยินข่าวมาในใจของเขาหงุดหงิดเล็กน้อย หวังว่ามันจะไม่เป็นความจริงอย่างที่ได้ยินมา เพื่อเป็นการหลบเลี่ยงบางอย่างที่จะเกิดขึ้น เขาจึงปล่อยข่าวว่าจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ เขาตั้งใจเปลี่ยนแผนเดินทางเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกวันหนึ่ง เพื่อป้องกันการรบกวนจากบุคคลอื่นมาก่อกวนการท่องเที่ยวระหว่างทาง อย่างน้อยช่วยยืดระยะทางให้ห่างกันสักหน่อยก็ดี เจ้าอิงวาไม่รับรู้ถึงความกังวลของไปเฟยหลง พอขึ้นรถม้านางก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์โดยการกอดลูกชายหลับไปแทบจะทันทีที่รถม้าเคลื่อนตัว อากาศที่หนาวเย็นทำให้ยิ่งนอนหลับสบายมากขึ้น พอพ้นเขตเมืองหนานจิงมายังเส้นทางเลี่ยงเมือง ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามรถม้าก็ถูกรั้งให้หยุดลงอย่างแรง เนื่องจากแรงเหวี่ยงทำให้เจ้าอิงวาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตกใจ กู่ชิงเกิดอะไรขึ้น ด้านหน้ามีขบวนม้าปิดกั้นทางของเราขอรับ นายหญิงไม่ต้องลงมานะขอรับมันอันตราย กู่ชิงกำลังตึงเครียดกับการดูแลความปลอดภัยของเจ้าอิงวาจนลืมสรรพนามที่ปกติจะเรียกนางเช่นนั้นอยู่ในใจ ไม่เคยเอ่ยออกมาสักครั้งโชคดีที่เจ้าอิงวากำลังกังวลอยู่จึงไม่ได้ติดใจอะไร ระวังตัวเองด้วยนะ ไม่ต้องห่วงขอรับด้านหน้ามีนายท่านอยู่คงจัดการคนกลุ่มนั้นได้ ไปเฟยหลงยามนี้ใบหน้าเย็นชามากขึ้นกว่าปกติหลายส่วน เมื่อเห็นว่ากลุ่มคนที่ขี่ม้ามาปิดถนนร่วม20คนที่สวมชุดสีดำอำพรางใบหน้าแต่เขาก็รู้ว่าคนที่นั่งอยู่แถวหน้าคือผู้ใด ฝ่าบาทกำลังเล่นอะไรอยู่พะยะค่ะ เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ข้าคิดว่าจะออกไปเยี่ยมชมประชาชนแคว้นหมิงด้วยตัวเอง โดยการเดินทางไปพร้อมท่านเสนาไป หน้าที่ของท่านคือการสอนให้ข้าเรียนรู้ที่จะเป็นฮ่องเต้ที่ดี ตามที่เสด็จพ่อได้แจ้งเอาไว้หากจะเรียนรู้แค่ในตำราไม่น่าจะเพียงพอ ไม่สู้ไปดูด้วยตัวเองจะดีกว่าระหว่างทางอาจจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างจากตำรามากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะแม่ทัพเย่กับแม่ทัพสู้ร่วมเดินทางไปครั้งนี้ด้วย จะได้ดูแลความปลอดภัยของข้าท่านจะได้หมดห่วงดีหรือไม่ ไปเฟยหลงยกมือขึ้นกุมขมับดูท่าทางฮ่องเต้คงวางแผนการทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว นี่เขาสั่งสอนเด็กคนหนึ่งให้กลายเป็นเด็กเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ไม่ทราบว่าไทเฮาทรงทราบหรือไม่พะยะค่ะว่าพระองค์ตัดสินใจเช่นนี้ ก็น่าจะทราบแล้ว ฮ่องเต้น้อยเกาแก้มยิ้มแก้เก้อออกมาเพราะพระองค์เขียนจดหมายฝากฉางกงกงให้มอบให้เสด็จแม่ หากแผนการปิดไว้ไม่ได้จริงถึงแม้ว่าจะรู้ตอนนั้นพระองค์ก็ออกเดินทางแล้ว หากเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ตอนนี้มารดาคงยังไม่ทราบว่าพระองค์ได้ออกจากเมืองหลวงมาแล้ว บางทีอาจจะยื้อเวลาได้หลายสัปดาห์ นี้ต้องขอบคุณตารางเรียนที่อัดแน่นของท่านราชครูที่ผ่านมาทำให้มารดาไม่เคยมาหาพระองค์ที่ตำหนักหากไม่มีเรื่องสำคัญที่ต้องเจอจริงๆกว่าจะถึงตอนนั้นพระองค์ก็กลับไปทันเวลาแน่นอน เอาเถอะน่าท่านเสนาไปปกติไม่ท่านก็ท่านราชครูช่วยออกว่าราชกิจอยู่แล้วข้าให้ท่านราชครูช่วยทูลเสด็จว่าข้าอยู่ในตำหนักเพื่อศึกษาตำรา เพียงแค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วข้าหายไปแค่ไม่กี่เดือนคงไม่เป็นอะไรกระมัง นึกถึงตอนที่พระองค์ขอร้องท่านราชครูกงยี่ก่อนหน้านี้ก็หัวเราะไม่ได้ ในยามนั้นไม่ว่าจะขู่หรือหว่านล้อมอย่างไรราชครูผู้เถรตรงไม่เคยใจอ่อน จนกระทั่งพระองค์ยอมมอบภาพวาดของปรมาจารย์เจ้าให้สุดท้ายราชครูก็ยอมให้ความช่วยเหลือ แต่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้ปกปิดตัวตนให้ดี ห้ามใช้ฐานะฮ่องเต้ให้คนอื่นรู้อย่างเด็ดขาด พระองค์ต้องรับปากเขาถึงได้ยอมให้ความช่วยเหลือครั้งนี้ ท่านแม่ทัพก็เป็นไปกับฝ่าบาทด้วยหรือ ไปเฟยหลงหันมาทักทายคนที่เขาเลือกมาเป็นแม่ทัพทั้งสองคนด้วยอารมณ์ไม่ใคร่จะดีนัก บุรุษทั้งสองก็เป็นผ้าคลุมหน้าส่งยิ้มให้เขาอย่างอารมณ์ดี เพราะค่อนข้างสนิทสนมกันพอสมควร เป็นคำสั่งของฝ่าบาทพวกเราไม่อาจขัดขืน ท่านเสนาไปคงเข้าใจในความลำบากใจของพวกข้ากระมัง เอาเถอะในเมื่อเป็นเช่นนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้ว ฝ่าบาทคงไม่คิดจะขี่ม้าไปยังเมืองอู้หยวนใช่หรือไม่พะยะค่ะหมิงหอย่งเสียนอกระโดดลงจากหลังม้าทันทีด้วยใบหน้าดีใจที่สุดท้ายพี่ชายก็ยอมให้เขาไปด้วย ข้าคงต้องรบกวนท่านเสนาไปขอร่วมขบวนรถม้าของท่าน ก็คงจะต้องเป็นเช่นนั้นไปเถอะอยู่ตรงนี้จะสะดุดตาคนอื่นเกินไป ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วหากคนอื่นมาเห็นจะสงสัยเอาได้ ไปเฟยหลงนำฮ่องเต้น้อยที่ออกอาการดีใจไปยังรถม้าของตัวเอง ด้านในกว้างขวางพอที่จะไม่อึดอัดมากนัก ส่วนคนอื่นก็ขี่ม้าประกบด้านข้างเพื่อดูแลความปลอดภัย ยามนี้คนมากขึ้นกว่าเดิมหากเข้าไปยังเขตตัวเมืองคงสะดุดตามากเกินไป เห็นทีคงไม่อาจแวะไปพักในเมืองได้แล้ว เนื่องจากหูตาของอ๋องเยี่ยนไม่ธรรมดาหากรู้ว่าฮ่องเต้ไม่อยู่ในเมืองหลวงอาจจะสร้างปัญหาได้ เด็กน้อยคนนั้นอยู่รถม้าคันไหน หมิงหอย่งเสียนอมองไปยังรถม้าหลายคันที่อยู่ด้านหลังเพื่อหาเด็กน้อยที่ช่างพูดช่างคุยคนนั้น หากได้คุยกันตอนเดินทางไกลเช่นนี้คงไม่น่าเบื่อ ถึงอย่างไรก็คงจะดีกว่านั่งกับพี่ชายที่ไม่ค่อยพูดคนนี้ คันที่สอง เดี๋ยวข้าจะชวนเขามานั่งด้วยจะได้หรือไม่ ถ้าเขายอมมานะ ต้องมาอยู่แล้วจริงสิพี่ใหญ่ข้าเดินทางต้องปิดบังตัวตน ระหว่างนี้ข้าไม่ใช่ฮ่องเต้แต่เป็นน้องชายของท่าน ท่านต้องเรียกชื่อข้าว่าอะไรดี ไปเฟยหลงปลายตามองน้องชายที่กำลังทำหน้าครุ่นคิดอย่างอ่อนใจ ตอนนี้ไม่คิดจะสร้างกำแพงอะไรแล้ว ในเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ถือโอกาสนี้ได้สอนให้เขาเติบโตเรียนรู้หน้าที่ของตัวเองก็ดี หากสบายนักก็จะไม่เข้าใจถึงความลำบากของคนอื่น ความอึดอัดก็คลายลงเมื่อคิดถึงบททดสอบที่จะนำมาสอนน้องชายที่ผุดขึ้นมากมายอยู่ในหัว นี่ควรเป็นเรื่องที่เจ้าต้องกังวลหรือ ยามนี้เจ้าภาวนาให้แผนการที่เจ้าวางเอาไว้ไม่ถูกเปิดโปงจะดีกว่า หมิงหอย่งเสียนฉีก็ยิ้มกว้างในที่สุดเขาก็ได้พี่ชายกลับคืนมา แม้ว่าจะเป็นการบีบบังคับเช่นนี้ก็ตามเถิด นึกถึงการออกจากเมืองหลวงครั้งแรกใจก็เต้นไม่หยุด ปล่อยให้พี่ชายตำหนินิดหน่อยจะเป็นอะไรไป ข้าเรียนรู้จากท่านรับรองว่าไม่มีใครรู้แน่นอน อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัศเจรีปรัชนีอัญประกาศคู่ ไปเฟยหลง ในเมื่อตัดสินใจมาแล้วหลังจากนี้อย่าบ่นก็แล้วกันในเมื่อตอนนี้เจ้าไม่ได้อยู่ในฐานะของฮ่องเต้แคว้นหมิง เจ้าอยู่ในฐานะน้องชายของข้าต้องเรียนรู้ถึงความเป็นอยู่ของราษฎรให้มาก หากเจ้าทำไม่ได้ข้าจะส่งกลับทันทีพร้อมกับตารางเรียนเพิ่มขึ้น2 เท่า เจ้าจะยอมรับหรือไม่ ได้ข้ารับปากท่าน สองคนพี่น้องมองหน้ากันด้วยแววตาจริงจัง หญิงหอย่งเสียนอไม่คิดจะกลัวเพราะเข้าใจความหมายของพี่ชายดีว่าต้องการให้เขาเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบ เขาก็จะไม่ทำให้ทั้งเสด็จพ่อและพี่ชายคนนี้ผิดหวังเช่นเดียวกัน จากนั้นภายในรถม้าก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงบ ได้ยินเพียงเสียงการลู่ที่ออกคำสั่งให้เคลื่อนขบวนต่อไป รถม้าเคลื่อนที่ออกไปเจ้าอิงวาก็วางใจ น่าจะไม่มีอะไรกระมัง กู่ชิงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ได้ยินเสียงของเจ้าอิงวาตะโกนถามออกไป กู่ชิงก็รีบตอบกลับไปทันทีแต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนของฝ่าบาทต้องรอให้นายท่านมาแจ้งนายหญิงด้วยตัวเองจะดีกว่า ไม่มีอะไรขอรับเป็นคนที่เรารู้จักเขาขอตามไปด้วยขอรับ อ๋อ เช่นนั้นข้าก็สบายใจนึกว่าจะมีเรื่องราวอะไรเสียอีก ท่านแม่เรากำลังไปที่ไหนขอรับ หวังอี้หลินลุกขึ้นขยี้ตาด้วยท่าทางงัวเงีย เขารู้สึกถึงแรงเคลื่อนไหวจึงได้ตื่นขึ้นมา เรากำลังจะกลับบ้านตอนนี้เราอยู่บนรถม้าเสี่ยวหลินจะนอนต่อก็ได้นะเพราะอีกสักพักถึงจะได้เวลาอาหารเช้า หวังอี้หลินพยักหน้าเอนตัวลงไปนอนคุดคู้ทันทีอากาศหนาวเช่นนี้เขายังไม่อยากตื่นขึ้นมา แต่พอนึกบางอย่างได้เขาก็ลืมตามาทำหน้านิ่วคิ้วขมวด เช่นนั้นเสี่ยวหลินก็ไม่ได้เล่นกับพี่ไปเซอร์แล้วใช่ไหมท่านแม่ ก็คงจะเป็นเช่นนั้น เสี่ยวหลินคิดถึงพี่ไปเซอร์ เจ้าอิงวาลูบแก้มลูกชายเบาๆนี่คงเป็นสัตว์ตัวแรกที่เขาได้เล่นได้รู้จักกันทำให้ผูกพันกันมากกว่าอย่างอื่น หรือนางจะหาลูกแมวน่ารักมาให้เขาเลี้ยงดีไหมนะ นางเองก็ได้ชื่อว่าเป็นทาสแมวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องหาจากที่ไหน บอกตามตรงตั้งแต่โผล่มาที่นี่นางไม่เคยเห็นทั้งแมวทั้งสุนัขแถวบ้านเลย แม้กระทั่งความทรงจำของร่างเดิมก็ไม่เคยเห็น ไม่ใช่ว่าคนในยุคนี้กินเนื้อแมวเนื้อสอนักกันใช่ไหม ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเช่นนั้น ในยุคที่เนื้อสัตว์ราคาแพงหากินยากก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นจริงๆ เอาไว้แม่จะบอกลุงเฟยหลงให้นะหากเขาสามารถพาพี่ไปเซอร์มาได้เราคงได้พบกันอีก ตอนนี้เราไปเล่นกับพี่กระต่ายที่บ้านท่านตาท่านยายไปก่อนนะ ตอนนี้พวกมันคงคิดถึงเสี่ยวหลินแล้ว จริงสิท่านยายบอกว่ากระต่ายตัวหนึ่งมันกำลังมีลูก ท่านแม่ว่าลูกกระต่ายน้อยจะออกมาหรือยังขอรับ พอได้นึกถึงกระต่ายน้อยสีขาวที่เขาเคยได้อุ้มเล่น หวังอี้หลินก็ตาโตหายง่วงเลยทันที แม่ไม่แน่ใจนะเอาไว้เรากลับไปหามันที่บ้านท่านตาก็รู้แล้ว ตอนนี้เราเที่ยวกันก่อนดีไหม ดีขอรับเสี่ยวหลินชอบเที่ยว เช่นนั้นมาล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย ก่อนถ้าลูกไม่อยากนอนแล้ว ดูจากอาการของลูกชายคงไม่ง่วงแล้ว เจ้าอิงวาก็ลุกขึ้นมานั่งเก็บผ้าห่มพับเอาไว้บางส่วนเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าให้เขา พร้อมกับช่วยเขาบ้วนปากแปรงฟันเรียบร้อยก็เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ ไม่แน่ว่าอาจจะได้ไปกินอาหารเช้าในเมืองจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ